อันนี้ใช่พันดาวไหม
อันนี้ใช้พันดาวครับ
ทุกคนเนี่ย โจลี่เคยเห็นแต่พันดาวที่มันเป็นต้นเล็กวันนี้พามาดูพันดาวต้นใหญ่
พันดาว
เนี่ย
เป็นไซส์แม่พันธุ์นะ
เด้อ ดาวล้านดวง
<laughs>
มีชื่ออย่างดาวล้านดวง
ดาวล้านดวงไม่แน่ใจนะว่ามีชื่อหรือยัง
เหรออันนี้มันพันดาวไงเนี่ยคือ่แบบว่าสวยมากเลยทุกคนมันเป็นแบบพันดาวจริงๆมีแบบว่ามีเป็นดวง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 เยอะแต่ว่าต้นเล็กๆเหมือนมันจะเป็นจุดเล็กๆเนาะเหมือนดาวจริงๆแต่พอแบบใหญ่แล้วมันรู้สึกว่าเหมือนใบอีเม็ดมันก็เปื้อนๆอยู่นะ
ใช ใช่ครับต้นเล็กๆจะอยู่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีเยอะ อืม อันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีเนาะเขาก็มีกันเกือบทุกบ้านแล้วมั้ง
มีใครไม่รู้จักชายชลนะคะแต่ว่าราคาเห็นปล่อยก็ยังแบบหลักพันอยู่นะถ้าต้นใหญ่ๆ
<laughs> ก็ยังสูงใช่ใช่ใช่ อันนี้จะเป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งนะครับแล้วสีมันจะเปรอะ
เออสวยต้นนี้ก็นี่เห็นไหมทุกคนเห็นตอนนู้นมีใครเก็บไหมถามหน่อย
อืม ไม่มีใครเก็บครับ
นี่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 เป็นอย่างนี้นี่นี่ทุกคนก็แบบเดินผ่านเชิดเชิดจ้ะดู
โตมา
ดูนะจ๊ะนี่ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยมีป้ายด้วยกระดูกดำสวยมาก
อืม ใช่ใช่
อย่ามองข้ามนะคะอย่ามองข้ามไม้แบบว่า
<laughs>
อันนี้
อันนี้เป็นม่วงจรัสสกุลนะครับ
อะไรนะ
ม่วงจรัสสกุล
ม่วง
ใช่ครับ
จากสกุล
จรัสสกุล
มันเป็นทรงนี้เลยเหรอ
ใช่ใบเขาจะห่อห่อ
ห่อแบบนี้เลยทุกคนอันนี้ทรงแปลกมาก
ใช่ครับเป็นเม็ดม่วง อืม
คือแบบมีชลลี่เพิ่งเคยเห็นนะทุกคนที่มันเป็นไม้แบบทรงใบแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทรงห่อเหรอ หรือว่า
น่าจะใบห่อครับใช่ใช่
ใบห่อเนาะ อันนั้นคือราหูไหม
อันนี้ อันไหนเอ่ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับเป็นลูกไม้
คล้ายๆแบบ ลูกไม้เหมือน
ใช่ครับลูกไม้อันนี้ก็ลูกไม้ต้นหนึ่ง
เรียกว่าเหมือนราหูแล้วมันสีมัน drop ลง
ใช่
ไม่ใช่
ส่วนอันนี้จะเป็นริมน่านนะครับอันนี้เป็นริมน่าน
ริมน่านโหนี่
ดูใบเขา
จำชื่อได้ยังไงหมด
<laughs> ต้องใช้ประสบการณ์พอสมควรครับ
เออ
นานมากตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ้ย
เนี่ยต้ องติดป้ายแล้วเนี่ย
เวลาเราไปสวนอาจารย์หลายๆท่านเนาะเราก็ว่าเอ้ยทำไมอาจารย์เขาจำชื่อได้สมัยแรกๆเนาะ
เขาก็ต้องอาศัย
พอหลังๆมาก็โอ้เรา
อันนี้มีใครไม่รู้จักบ้างคะ
อืม
พรหมพิมาน
อันนี้ผ่าไปแล้วนะครับอันนี้เป็นไม้จอม
อ๋อเป็นไม้โจมทำจำนวนแล้ว
ผ่าไปแล้ว ใช่ ทำจำนวนแล้ว
มันงอกยังอ่ะ
ปล่อยไปหลายต้นแล้ว
มันคือมันไม่ได้งอกพร้อมกันใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ก็ต้นไหนที่มันโตก่อนแล้วก็ปล่อยก่อนอะไรเงี้ย
ทุกคนดูสิ
ใช่
ที่นี่คือแบบ มีแต่ต้นสวยๆนะ
ตู้นี้อีกตู้นี้ก็เป็นตู้ที่เราคัดเก็บดูหน้าไม้นะครับ
คัดเก็บค่ะคัดเก็บทุกคนฟังนะคัดเก็บ
อันนี้ เก็บดูหน้าไม้ก่อนเนาะ
นี่กำลังตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นบอกว่าตู้ไหนที่ขายได้เลย
ตู้ที่ขายได้คือตอนนี้ไม่มีแล้วครับหมดแล้ว
<laughs> ต้องรอก่อนนะคะทุกคน
อันนี้ เป็นไม้ที่เราคัดเก็บ
โอ้ยงาม สะออน คนที่แบบว่าถ้าใครแบบชื่นชอบบอนสีเนาะเราก็ที่แรกอะตู้ตั้งใจว่าจะเก็บเท่านี้นะที่บ้านก็ทำเหมือนกันทุกวันนี้ไม่ได้แล้วจ้ะ
เราเลี้ยงแบบมีความสุขอะขายไม่ได้เราก็คือความสุขอะเนาะเอาจริง
น้ำมันไม่เท่ากันเนาะ
ใช่เพราะว่าพื้นเราปรับที่ไม่ได้ อันนี้จะเป็นไม้เมล็ดไม้เมล็ดสองต้นนี้ใช่
ไม่เมล็ด สวยเนาะ คือเห็นอะไรก็สวยหมด
อันนี้ศิลาหุ้มทอง
ศิลาหุ้มทองนะคะทุกคนศิลาหุ้มทอง
อันนี้ก็เป็นไม้เมล็ด
มีจำนวนไหมเนี่ยต้นเล็กคนต
ศิลาหุ้มทองมีจำนวนเยอะครับที่สวนทำไว้เยอะอยู่ครับ
ามหาอยู่นะ แต่ไม่ใช่ส่วนนี้
อยู่ที่สาขาสอง
สาขา2
ใช่ก็คือถ้าเกิดอยากได้ก็คือ
ไปที่นู่น
ไม่ครับก็คือแจ้งก่อนได้เลยเราจะขนมาเพราะว่าเราจะไม่ค่อยได้เปิดเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาเนาะจะต้องนัดกันอีกทีหนึ่ง
อ๋อ ก็คือก็นัดกันอยากได้ก็จะเอามาไว้ให้ดูอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็คือ
ใช่ ใช่ นี่ก็เป็นลูกไม้
ลุงให้เหรอมันเหมือน
ใช่
ดวงอมพรเลย
เหมือนไหมเป็นไม้เมล็ดครับเป็นไม้เมล็ด
เหมือนดวงอมพรเลยอ่ะ
อันนี้เป็นขุมทองอันนี้เป็นไม้เมล็ดเหมือนกัน
คุ้มทองอันเดียวไซส์เดียวกันไหม
อ่า
รุ่นเดียวกันไหมหรือคนละรุ่น
รุ่นหลังครับรุ่นหลังที่แอดแป้งได้ไป
เหรอรุ่นเหรอ ของที่บ้านโตกว่านี้อยู่สวยมาก
ครับน่าจะเป็นเศรษฐีเมืองชน
เศรษฐีเมืองชน
อันนี้คล้ายดวงอัมพรมาก
ใช่
ใช่
เนี่ยคิดว่าดวงอมพรเลยทุกคน
นี่ก็ไม้เมล็ดไม้เมล็ดนี่ก็เป็นไม้เมล็ดเหมือนกัน
ไม้เมล็ดเยอะ แสดงว่าเป็นไม้เมล็ดที่เก็บไว้ดูฟอร์มใช่ไหม
ใช่ครับ
ใบกลมวันศุกร์
เราจะ อันนี้จะเป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์
วันศุกร์
เอ่อ อันนี้จะเป็นเวียงสะ
กับวัน เลี้ยงสัก
เวียงสะเป็นไม้ที่กลายมาจาก เมืองใหม่ ใช
เมื่อกี้ต้นสีแดงเมื่อกี้
่ ใช่ครับเมืองใหม่พอผ่ามันเขียวมันก็จะเป็นเวียงสะอีกชื่อหนึ่ง อันนี้จะเป็นเรียกทรัพย์นะครับเรียกทรัพย์
เรียกทรัพย์เนี่ยกำลังโต
สีมีแต่คนจ้องแต่ว่าไม่ได้ปล่อยปล่อยไปหลายหลายหลายรุ่นละ
เออ ก็จับฉลากได้หนึ่งต้นก็แบบกำลังแบบสวย
ครับ อันนี้เป็นตับจังหวัดอีกอันหนึ่งที่คนหายากอยู่นะครับอันนี้ชื่อจังหวัดกรุงเทพมหานคร
หรอ โอ้ย
เป็นตับจังหวัดนะครับ
ดีอ่ะ
เราผ่า
มันก้านมันใหญ่มากเลยอ่ะ
เราผ่าแล้วเราล้มต้นไปนะครับแล้วทีนี้มันงอกต้นเดียว
ค่อย
<laughs> ก็เลยต้องทำจำนวนต่อไปนะครับตัวนี้เนาะจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ
ๆ
อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกัน
ผ่าไม่ทันนะคะทุกคนตอนนี้ที่สวน
ใช่อันนี้ก็เป็นลูกไม้
เราพยายามอยากได้พัฒนาสายพันธุ์โดยดอกดีกว่าเพราะว่านะมันก็จะไอ้นี่
ใช่ ในลูกไม้
ลูกไม้สุดเยอะมากนะคะจริงๆลูกไม้มันก็มีเสน่ห์ของมันนะทุกคนมันแค่ไม่ได้มีชื่อ
ใช่ อันนี้ สร้อยคีรีนะครับ
สร้อยคีรี
อันนี้เหลือง สุริฉานเนาะอันนี้เป็นลูกไม้นะครับอันนี้ต่างกันที่สีกระดูกจะเหมือนกันนะครับกระดูกสีเขียวเข้มต่างกันแค่ว่าอันนี้จะเป็นสีแดงกับสีชมพูนะครับ
สีแดงชมพูแต่ว่าหน้าเหมือนกันเลยเนาะลักษณะ
หน้าใช่ลักษณะใบเหมือนกันใช่ต่างกันแค่สีนะครับ
รูปใบเหมือนกันเลย
อันนี้จะเป็น
อันนี้
อันนี้เป็นหมอ
หมอรักษา
เป็นหมอนะ
อันนี้หมอ
จำไม่ได้ว่าหมออะไร
หมอยศเดช
เอจำไม่ได้อันนี้
ไปถ่ายที่สวนดำรงแพนไงหมอยศเดชได้มาจากสวนคุณซอ
อืม อืม อันนี้ก็อันนี้เป็นมีชื่อนะครับทรัพย์พนม
สวยเนาะ
ใช่ครับลายกระดูกเขาสวย
มันเป็นอะไรที่แบบว่าแต่งแต้มแล้วแบบว่าสวยอะทุกคน
อันนี้ได้มาของขวัญวันเกิดที่เขาส่งมาให้
ทุกวันนี้เราไม่ต้องอะไรให้กันนะคะวันเกิดก็คือซื้อต้นไม้ให้กัน
<laughs> แล้วเป็นไม้ที่สวยมากชอบมากนะครับ
ก็จะมีสตอรี่เนาะดูแลดีก็คือดี
อืมอันนี้จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังอ๋อที่ของดิฉันได้ไปแล้วดิฉันไม่รู้จักชื่อ
ต่อใช่ อ่า อันนี้องค์หญิงทอฝัน
อันนี้เหมือนคล้ายๆอันนั้นไหม
อะไรฮะศิลานักปราชญ์ครับใช่อันนี้ศิลานักปราชญ์
นักปราชญ์ ที่บ้านก็มีแบบงงๆเว้ย มีศิลานักปราชญ์แบบงงๆแล้วมันอันนี้ได้ยัง
อืม ผ่าไว้เยอะอยู่ครับตัวนี้ อะไรนะ
ตัวนี้แปลกดีลูกไม้ไหม
เป็นลูกไม้ครับ
เนี่ยดูใบม้วนๆห่อๆ
ลูกไม้เมล็ดหมดเลย คือเราจะคัดดูฟอร์มดูหน้าไม้เนาะ
ทุกคนคือตู้นี้คือสวยมากนะคะเป็นไม้ที่เขาเอาไว้ดูฟอร์มนะคะทุกคนอนาค่ตทำจำนวนแน่ๆนะคะมีจำนวนให้ทุกคนแน่ๆนะคะแต่ว่า
เราจะไม่ได้ปล่อย ใช มี มีแน่นอนครับอีกประมาณไม่ถึงปีน่าจะได้ผ่าใช่
ไม่ถึงปีค่ะ ถ้าใครแบบว่าอยากแวะมาชมดูก่อนอย่างเงี้ยได้แต่ว่าต้องนัดก่อนเนาะ
อืม ใช่ครับต้องโทรนัดก่อน
เพราะว่าจะแบบไม่ได้อยู่สวนประจำเสาร์เปิดเฉพาะเสาร์อาทิตย์หรือตอนเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน
อืม ตู้นี้อีกตู้หนึ่งก็จะเป็นไม้คัดดูหน้าไม้เหมือนกัน
คัดดูหน้า
นะครับ คัดดูหน้าแต่บางต้นก็มีชื่อแล้วมีชื่อหลายต้นแล้วล่ะอยู่นี่ ก็คือเราเปลี่ยนจากกระถางไซส์4 นิ้ว
ค่ะ
ลง
อันนี้เป็น 6 นิ้ว
6 นิ้วลง8 นิ้วเพราะว่าเราจะตั้งเป็นแม่พันธุ์
8 นิ้ว กาบต้นนี้สวยมากเลยเป็นเบบีน่ารักน่ารัก
อันนี้ ชื่อ ยาติกาครับตัวนี้มีชื่อใช่
ยาติกา อย่างเงี้ยสวยเนาะ
เล็กๆนี่เป็นลูกไม้
ด้วยความที่มี2สวนนะเนาะมันก็จะแบบว่า
ใช่
อันนี้ไงแอบมาไงเนี่ย
อันนี้เป็นของ
บอนนาญี่ปุ่น
คุณดำรง
บอนนาญี่ปุ่น
ชื่อของคุณดำรงให้มาครับ
งามจัง เนี่ยบอนนาญี่ปุ่น
ให้มาต้นเล็กๆอันเนี้ยแลกกับเศรษฐีพันล้านสมัยนั้นอ่ะแล้วทีนี้ผมก็เอามาเลี้ยงไว้เพราะว่าผมเลี้ยงไม่เป็นเนาะสายเนี้ยผมไม่ค่อยได้รู้จักเขา
มัน โอ้ มันก็ด่างที่มันก็ด่างบ้างเขียวบ้าง
อ่า ก็เลยเอามาไว้ในตู้บอนสีนะครับ
มันก็อยู่ได้แหละเนาะ
นี่จะเป็นสีเบญจรงค์
สีเบญจรงค์
ครับ
สีเบญจรงค์
อืม
สุดปรารถนาไหม
ของชายครับของไทยแท้นะเนี่ยไม่
ทุกคนอันนั้นสุดปรารถนาต้นเล็ก
สุดปรารถนาครับ
ต้นเล็กอยู่ ต้นเล็ก จะเป็นประมาณนี้
กระถางหก อันนี้ก็จะเป็นทรัพย์เจริญที่เราผ่าไว้
ทรัพย์เจริญ
นะครับ
ทรัพย์เจริญ2 ต้นอันนี้พร้อมตั้งแม่ไม่ได้พร้อมจำหน่ายเหรอ
พร้อมตั้งแม่แล้ว ไม่ได้พร้อมจำหน่ายครับพร้อมจำหน่ายหมดแล้ว
มันมี 2 ต้น มันมี2ต้นจริงๆปล่อยก็ได้นะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ
เอ้ย มันเป็นโดนมีดเหรอหรืออะไร
ไม่ครับมันเป็นแบบนี้ใบเขาแปลกๆอืมอันนี้ก็ลูกไม้เราเห็นมันด่างเราเลยเก็บ
มันหูก็ตายเลย เก็บเยอะเนาะ
ใช่ครับ
เก็บอันนี้ก็คือเป็นตู้เก็บนะคะที่ชลลี่ให้ทุกคนดูเนี่ย
เป็นตู้เก็บอันนี้เป็นลูกไม้ที่ทางสวนทำจำนวนไว้
โอ้ที่เอาโชว์อะเนาะสวยเนี่ย
ใช่ครับอันนี้เป็นลูกอันนี้มีดสามแล้วนะครับอันนี้มีดสาม
นิ่งแล้วใช่ไหม
นิ่งแล้วครับ
จะจดชื่อไหม
ตั้งใจจะจดชื่ออยู่ครับแต่ว่าต้องดูหน้าไม้ของสวนอื่นๆด้วยว่าเขาคล้ายกับของเราไหมอะไรเงี้ยแล้วมีชื่อหรือยังเรา
มีชื่อไหม แต่ตอนนี้ อืม แต่ยังไม่ได้คิดชื่อใช่ไหม
ยัง ยังครับยังแต่ว่ามีจำนวนแล้วทำไว้สามรุ่นแล้วครับ
อืม มีจำนวนแล้ว อ๋อโอเคมีจำนวนนะคะตัวนี้สวยเนาะ
นี่ก็เป็นไม้กาบ ไม้กาบต้นหนึ่ง
ไม้กาบมีชื่อไหม
ไม่มีครับ
ไม่มี
เป็นลูกไม้
มันสวยนะแสดงว่าคุณชอบกาบจริง
อืม ตอนนี้เริ่มสะสมไม้กาบแล้ว
ๆมนต์สวรรค์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มนต์สวรรค์นะคะทุกคนมนต์สวรรค์ก็งามเด้อ
อันนี้
มีพริกเกลือไหมเนี่ยที่นี่
พริกกระเกลือมีต้นใหญ่ครับต้นใหญ่ต้นหนึ่ง
มี ชมพูทวีปนะคะทุกคนแต่ว่า
เป็นไซส์
ยังไม่ได้แบบกัดดีเท่าไหร่นะคะเป็นไซส์แบบตั้งแม่
อืม
งามอ่ะ โอ้อันนี้คือแม่พันธุ์ของจริงทุกคนเป็นเหมือนว่าเราต้องดูแลเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
ก็เป็นแม่พันธุ์ ใช่ อันเนี้ย ศิลาหุ้มทองเขียวนะเขียวได้มาแบบเขียวตอนนั้นดีใจมาก